โอ้โห เจ้ากิ้งกือ ตัวใหญ่มากๆนะฮะ นี่ ดูขาเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเดินสะกิดเขาก็เลย ต้องแกล้ง นิ่งฮะนะ เนี่ย อันนี้เหมือนกับแกล้งตายประมาณนั้นนะ เนี่ยตัวใหญ่ฮะเทียบนิ้วน้าเล็กเนี่ยนะ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวลอง สะกิดเขาเบาๆ พอสะกิดก็จะ เริ่มงอตัวนะฮะ เนี่ยเวลาเจอ นี่แหละธรรมชาตินะช่วย เก็บกินซากพืชต่างๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ